สวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็พามาที่ ตลาดหนองคายนะครับซึ่งเคยเป็นทั้งอดีตสถานีรถไฟแล้วก็ป้ายจุดรถนะครับ ก็ผมมาครั้งล่าสุดเมื่อปีหกหนึ่งนะครับโอ้เจ้าถิ่นทักนะ ก็ ตอนนี้ผมมาปีหกเจ็ด นะครับก็ดู ว่า อ่าอดีตสถานีรถไฟ แล้วก็ อดีตป้ายรถตลาดหนองคายเก่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับถ้า ในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้อมูลผิดพลาดสำหรับต้องการขออภัยนะ นี่นะ โอ้ย ตะกี้ขออภัยต้องรีบพูดนะก็ต้องรีบหลบเจ้าถิ่นนะเข้ามาทักทายนะ เพราะผมมาทักทายนะเจ้าถิ่นฮะ นี่นะถ่ายคลิป ลง YouTube เนี่ยมันต้องเจอตลอดนะเจอเจ้าตรงเจ้าถิ่นทักนะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ยเหมือนทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะ ไม่น่าเปิดเข้าไปได้นะครับนี่ ต้องไม่เปิดประตูเข้าไปนะเนี่ยก็จะมีห้องที่ทำการในสถานีฮะ นี่นะ มีหนังสือด้วย หนังสือรถไฟใจนะของอังกฤษเขานะ เจ้าถิ่นเยอะนี่เขาล็อกประตูนะเขาไม่ได้นะ นี่นะภาพถ่ายสถานีรถไฟหนองคายในอดีตที่เคยเปิดใช้การเดินรถนะครับ นี่นะ ผมก็ไม่ทันนะสถานีหนองคายเดิมนะ ผมก็ทันหนองคายปัจจุบันนะเพราะว่าที่ทำที่ใหม่เนี่ย ก็ให้ทางรถไฟข้าม สะพาน มิตรภาพไทยลาวเนี่ยเพื่อไปยัง ฝั่งประเทศสปป.ลาวไปยังปลายทางสถานีคำสวาทนะครับ อันนี้คือช่องจำหน่ายตั๋ว นะครับ นี่นะ มีป้ายนะให้ถือว่าป้ายนี้คลาสสิกมากนะครับ อันนี้คือตั๋วรถไฟนะครับ ตั๋วแข็งในอดีตนะสมัยเป็นเด็กผมท่านใช้ นะครับ นี่ก็จะมีภาพถ่ายโอ้น่าจะเป็นรถไฟอเมริกานะเนี่ย เนี่ยเนี่ยรถไฟอเมริกาแน่ๆนะ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับรถไฟน้ำนี่ของอังกฤษนะครับถ่ายนะ นี่คือช่องจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ เสียดายก็ไม่ได้เปิดนะ นี่คือ เป็นภาพนะครับ ส่วนมากเป็นรถไฟของต่างประเทศนะส่วนใหญ่ดูถ้าที่ดูนะเป็นรถไฟอเมริกานะ นี่นะครับน่าจะเป็นโซนยุโรปนะ นี่นะ มียุโรปอ้อมีอเมริกาด้วยนะเนี่ย นี่มีติดรูปทางรถไฟ ไทยกับของต่างประเทศด้วย นะครับ มีรูปของยุโรปยุโรปอเมริกานะ เดี๋ยวเดินเข้าไปตรงนี้นะ นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องสปาแจนะเนี่ยมันมีบ่อเนี่ย ติด ไวไฟ ด้วยนะ <laughs> นี่นะครับ มีรูปรถกวาดหิมะรถห้ามล้อของรถสินค้าของอเมริกานะ โอ้รู้สึกว่ามันมีนี่เนาะมีเตาผิงนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นทำที่ทำกับข้าวได้นะเพราะว่าที่อเมริกาเขาเมืองหนาวรถพวกรถห้ามล้อเนี่ยก็ต้องมีเตาด้วย นะครับ ไว้สำหรับพวกคลายความหนาวให้กับพนักงานบนรถนะ รถจักรนี่นะของเยอรมันนะ นี่นะ นี่น่าจะไอ้น้ำสมัยยุค อันนี้เท่าที่ดูเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ นี่นะครับวิวัฒนาการรถไฟนะจากไอ้น้ำ ต้องขออภัยอาจจะแพนกล้องเร็วบ้างนะครับ นี่คือตัว ภายในโครงสร้างรถจักรไอ้น้ำนะครับนี่ โอ้แต่ตัวหนังสือเล็กมากขออภัยนะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเทศกาลนะโอ้โหเดี๋ยวนักเรียนเข้ามาดูเยอะนะ นี่นะ มิวเซียมติดล้อตู้คอนเทนเนอร์เก่านะก็ทำลวดลายเป็นรปท อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลุงแกก็รออยู่นะ ขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะครับ นี่นะเดี๋ยวขอเข้าไปดูสักซุ้มนึงแล้วกันนะ ผมไม่เข้าดูทุกซุ้มเดี๋ยวเข้าตู้นี้กันไอ้ตู้สามชัยตลาดหนองคายแล้วกันนะ อ๋อนี่ก็กำเนิดแห่งสยามประเทศนะ เข้าไปดู นี่นะครับเปิดตำนานสุวรรณภูมินะนี่ นี่นะครับ การค้าโลกในแผ่นดินทองนะฮะนี่ นี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายแบบ ถ่ายถ่ายบางส่วนนะคงอาจจะไม่ได้ถ่ายเนื้อหาอะไรเยอะนะ นี่ถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์เนี่ย จะต้องสนใจเยอะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาที่หนึ่งแล้วกันนะ นี่ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนอยากจะอ่านก็กดจุดอ่านค้างได้นะฮะ พอไม่เปิดแอร์ร้อนมากนะ
เดี๋ยวข้างบน
ก็ตัวนี้ก็ อ่าป้ายยืนรถตลาดหนองคายเก่าเนี่ยก็ทำเป็นนี่ด้วยเป็นนิทรรศการพิพิธภัณฑ์นะฮะ นี่นะ ร้อนเสียดายไม่เปิดแอร์นะผมเข้า ตู้นี้ตู้ด้วยกันนะครับเป็นตัวอย่างนะเออนี่เนี่ยตู้นี้แหละนะ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นนะว่ามีอะไร นะครับนี่ก็จะเห็น รางรถไฟเก่าอยู่นะนี่นี่ก็ยังไม่รื้อนะ นี่ไงเจอร้านคาเฟ่สเตชัน นี่นะทางรถไฟนะ รางรถไฟเก่า ตรงนี้เด็กมานักศึกษาเยอะนะก็เลยแบบอาจจะถ่ายไม่ไม่เยอะนะครับ นี่เจอละคาเฟ่สเตชันนะเดี๋ยวพาเข้าไปนะ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านพักพนักงานรถไฟนะครับ คงไม่ขึ้นไปดูแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูร้านกาแฟว่ามีอะไรขายไหม นักเรียนมาเข้าแถวนะ <laughs> ซื้ออ่าสตรอเบอรี่โซดาก็เจ็ดสิบบาทนะครับนี่นะตรงนู้นก็จะเป็นแนวปลายทางรถไฟสายอีสานเหนือในอดีตนะครับตอนนี้ก็ ปลายเส้นทางรถไฟสายอีสานเหนือสายหนองคายเนี่ยก็จะไปนู่นนะไปสุด ระหว่างประเทศที่อ่า สถานีคำสวาทนะครับ อ่าณตลาดรถไฟนะครับรอบเวลาเข้าชม พิพิธภัณฑ์ก็ติดต่อเบอร์โทรแล้วก็แฟนเพจของ อ่าณตลาดหนองคายนะฮะ ถ้าอยากจะมาเข้าเยี่ยมชมก็สามารถ มา ติดต่อ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม แปด แปด แปดหรือที่แฟนเพจ Facebook ก็ณตลาดหนองคายนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ย อาจจะต้องมาเยี่ยมชมต้องมีไกด์มาอธิบายอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะครับก็ มีเปิดวัน อังคารกับวันอาทิตย์นะครับ โอ้มีกระบะทรายนะฮะนี่นี่นี่ นี่มีนักเรียนนะ นี่ก็จะไปนี่ได้ไปเที่ยวที่ท่าเสด็จได้ นะครับ ท่าเสด็จติดน้ำโขงนะ นี่ก็จะเห็นแนวทางรถไฟเดิมนะเนี่ยจะเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นไม้หมอน นะครับรู้สึกว่ารางรถไฟน่าเจ็ดเจ็ดสิบปอนด์นะในอดีตนะถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้อผิดพลาดถ้าสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับครับเดี๋ยวผมขออธิบายคลิป สิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ